โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับที่ เกี่ยวข้องกับพีชคณิตของค่าคงที่สมดุลนะครับนะอ่าคราวนี้ ย้อนกลับมา ตรงนี้นะครับ เราจำได้ไหมครับว่าถ้าเรามีปฏิกิริยาที่อยู่ในสมดุลถูกไหมนะครับพี่ก็ยกตัวอย่างว่าเอ้ยให้ A ไปเปลี่ยนเป็น B เนาะค่า K ตรงนี้ก็คือเอาความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เนาะ ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์บังเอิญสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนะ แล้วอ่าคูณได้แล้วครับ เอาโทษทีแล้วหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เหลือ นะครับ ยกกำลังสัมประสิทธิ์บางอันก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นค่า K ดั้งเดิมนะคราวนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการคูณถูกไหม มีการคูณตัวเลขเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าจะเปลี่ยนค่า K ก็ต้องเปลี่ยนด้วยถูกไหม ค่า K ก็จะกลายเป็นค่า K เดิมยกกำลังด้วยอะไรยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์นะครับนะที่เราคูณเข้าไปนะครับถ้าสมการมีการกลับ มีการกลับนะครับเนาะค่าคงที่ใหม่ก็คือเอาหนึ่งส่วนค่าคงที่เดิมนะครับนะแล้วกรณีที่ว่า มีการกลับสมการและมีการคูณตัวเลขเข้าไปก็ทำทำยังไงครับ สมมุติว่าเอา n คูณเข้าไปกลายเป็น เอ็น บี กับ n อะไร เอ็น บี นะครับเนาะ กลายเป็น เอ็น เอ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นค่า k ก็คือจะเท่ากับหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วนด้วย k กำลัง n นึกออกไหมนะเรากลับสมการแล้วก็มีการคูณอะไรคูณตัวเลขเข้าไปนะครับนะ แล้วเราก็บอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมการ นะครับมีการรวมกันเนี่ยหรือว่าสมการรวมที่เกิดจากหลายๆสมการย่อย รวมเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับเนาะค่า k ของ สมการรวมก็คือเอา k ของสมการย่อยเนี่ยมาคูณกันแต่เด็กๆอย่าลืมครับว่าบางทีสมการย่อยเนี่ย มันจะมีการทั้งกลับกันมันจะมีการทั้งโทษทีกลับสมการมีการทั้งคูณตัวเลขเข้าไปครับนะวันนี้เราจะมาทำโจทย์นะ อ่ะคราวนี้นะครับ โจทย์เอาง่ายๆก่อนเลยนะครับนะ มาดูโจทย์ข้อแรกข้อแรกบอกว่ากำหนดปฏิกิริยาเคมีเป็นดังต่อไปนี้นะครับ เอา m บวก n m บวก n ได้ไปแล้วครับได้เป็น p บวก q เนาะมีค่า k เท่ากับ เค หนึ่ง นะครับเนาะ x แล้วก็ได้เป็น y บวก z เป็นค่า เค สอง จงหาค่า k ของปฏิกิริยาต่อไปนี้นะครับ อ่ะเด็กๆหนูจำไว้เสมอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเขามีสมการ นะครับ มาให้และมีสมการย่อย ไอ้สมการที่เขาถามเนี่ยส่วนมากมักจะเป็น มักจะเป็นสมการที่เกิดจาก การเอาสมการย่อยทั้งสองครับเนาะมากระทำกันนะคำว่ามากระทำกันก็คือว่าอาจจะมีการกลับหรือไม่กลับสมการหรืออาจจะมีการคูณตัวเลขเข้าไปหรือไม่ก็ได้นะครับเนาะแล้วเอามารวมกันนะ หลักการรวมสมการทุกคนน่าน่าจะรู้ละเรียนเทอมก่อนมาละนะครับนะ สารเหมือนกันถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยเอามาบวกกันได้สาร เหมือนกันถ้าอยู่ต่างกันเอามาลบกันความหมายเป็นยังไงเด็กๆดูนะ สมมติว่าพี่มี สมการย่อย A ตรงนี้ได้เป็น สอง บี บวก C อย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมุติว่าสมการที่สองพี่มีนะครับนะ X บวก B ได้เป็นอะไร ได้เป็น C แบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการรวมสมการเด็กๆนะมีการรวมสมการเนาะสารเหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันจะหักล้างกัน สารเหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันจะหักล้างกันเช่น B ตรงเนี้ยก็จะหักล้างตรงนี้ก็จะเหลือแค่ หนึ่ง บี หรือ B เดียวถูกไหม ส่วน C ตรงเนี้ยรวมกันได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นสมการรวมก็จะเป็น x ได้เป็นอะไรครับได้เป็น b บวกอะไรบวก สอง c อย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้ก็คือหลักการหลักการรวมสมการนะครับ อ่ะ โอเคนะครับมาดู เขาบอกว่า m บวก n เนาะได้เป็น p บวก q แล้วก็ x ได้เป็น y บวก z คราวนี้เขาบอกว่าจงหาค่า k ของปริยาที่เป็นพี่ไฮไลท์ตรงนี้นะครับเนาะเด็กๆฟังนะ trick trick คือคืออะไรรู้ไหม นะครับทุกคน นะครับ ให้ฟังดีๆนะ ให้ดูว่าสารที่อยู่ในสมการรวมเนี่ยนะครับเนาะ มันอยู่ในสมการไหนบ้างนะครับเด็กๆให้เลือกมาแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะอย่างเช่น นะ เด็กๆดูนะ หนูดู y อ่ะสมมติพี่ดู y เนาะ y ในสมการรวมมี y เราก็ต้องย้อนกลับไปหาว่า y อยู่ในสมการไหน y อยู่ในสมการไหน y อยู่ในสมการที่สองถูกไหมใช่ป่ะเด็กๆดูนะ สมการรวมตรงเนี้ยเกิดจาก y ในสมการที่สอง ถูกไหม แต่คราวนี้ทุกคนดูนะครับว่า y ในในสมการที่สองมันอยู่ฝั่งไหน มันอยู่ฝั่งขวา ถูกไหมแต่ y ในสมการรวมมันอยู่ฝั่งซ้าย นะครับแสดงว่า นะครับแสดงว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยปฏิกิริยานี้เนี่ยครับแล้วปฏิกิริยารวมเนี่ย เขียนค่า k เลย ก็ต้องเกิดจากอะไรครับ อ่ามาดูหนึ่งส่วน k สอง ถูกไหมหนึ่งส่วน k สอง คูณไว้รอรอไว้เลยอ่าบางคนงงว่าทำไมเป็นหนึ่งส่วน k สองทุกคนดูนะจำได้ไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการกลับสมการถูกไหม ค่า k ก็คืออะไร ค่า k ใหม่ก็คือหนึ่งส่วน k เดิมถูกไหมแสดงว่าก่อนที่เขาจะเอามารวมสมการกันเนี่ยได้เป็นสมการที่สามตรงเนี้ย แสดงว่า y จะต้องมีการกลับสมการถูกไหม ก็คือกลับจากซ้ายเป็นขวาใช่ปะ กลับโทษทีจากขวาเป็นซ้ายถูกไหม ตอนแรก y อยู่ฝั่งไหนฝั่งขวาแต่ในสมการรวม y อยู่ฝั่งอะไรฝั่งซ้ายแต่สัมประสิทธิ์เท่าเดิมนะสัมประสิทธิ์เท่าเดิมหมายความว่าไง สมการที่สองไม่มีการคูณอะไรเข้าไปเลย นะสมการที่สองไม่มีการคูณอะไรเข้าไปทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ค่า k ก็คือเกิดจาก หนึ่งส่วน k สองถูกไหมอ่ะคราวนี้มาดู เราดู y เสร็จละไม่ต้องดู x ไม่ต้องดู z เพราะอะไร มันก็คืออยู่ในสมการไหนสมการของ y ถูกไหม z ตัดไปอ่ะดู m บ้าง หรือ n ก็ได้ m พบในสมการไหน m อยู่นี่ไง m ของเราพบในสมการหนึ่งเห็นไหม นะครับ แล้ว m ในสมการหนึ่งอยู่ฟากไหนเด็กๆ m ในสมการหนึ่งอยู่ฟาก ฟากซ้ายในสมการรวมอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายแสดงว่ามันมีการกลับสมการไหม ไม่มีถูกไหม แล้วสัมประสิทธิ์เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนก็คือสัมประสิทธิ์เป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งดังเดิมแสดงว่า สมการรวมก็คือเอาหนึ่งส่วน เค สองคูณด้วย เค หนึ่งนะครับนะความหมายก็คือว่าไอ้เจ้าสมการรวมนี่เกิดจากอะไรนะ เรา กับสมการที่สองบวกสมการที่หนึ่งเนาะ ก็คือเป็น m บวกอะไรครับ m บวก n ได้เป็นอะไร p บวกอะไรครับ q แล้วเราก็มารวมกับสมการที่สอง ที่กลับก็คือ y บวกอะไร y บวก z ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น x เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อันนี้ยังคงเป็น k อะไร เค หนึ่งแต่นี้เป็นหนึ่งส่วน k อะไร เค สองถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า m บวก n บวกอะไรครับ y บวก z เห็นไหมบวก x อันนี้ก็คือเป็นที่มา เนาะแต่ ฟากซ้ายมือตรงเนี้ยเราคิดแบบลัดคิดแบบในใจเลยนะ อ่ะจดไปก่อนนะเดี๋ยวข้อสองพี่ก็ทำให้ค่อยๆจับจุดไปนะ ไม่ยากนะครับ ดูสัมประสิทธิ์นะ สวัสดีครับสวัสดีสองรอบแล้วเนาะ โอเคนะครับ มาดูข้อสองเด็กๆนะ วิธีการอย่าลืมนะครับ อ่า ข้อสองเขาบอกว่ามีสองสมการมาให้ a บวก b ได้เป็น c บวก d เป็น เค หนึ่ง ถูกไหม x ได้เป็น y บวก z เป็น เค สอง คราวนี้เขาถามว่าเนี่ย ไอ้สมการตรงนี้เนี่ย นะครับ ไอ้สมการตรงนี้เนี่ยนะครับนะ มันมีค่า k เท่าไหร่ แน่นอนนะครับว่าถ้าเขามีสมการแบบนี้มาให้ แล้วมีสมการย่อยมาให้นะครับเนาะ แสดงว่าเขากำลัง นะครับ โทษทีสมการรวมก็ต้องเกิดจากอะไร สมการย่อยมารวมกันถูกไหม เขากำลังให้เราหาค่า k นะครับนะ วิธีการทำยังไงนะ เช็คสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ก็ได้เด็กๆนะของปฏิกิริยารวม เช็คสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ก็ได้ในปฏิกิริยารวม เช่นพี่ตรงเนี้ยพี่ดู A เห็นไหม A เห็นปะ พี่ดู A เลย A อยู่ในสมการไหนเด็กๆ A มาจากสมการไหน สมการหนึ่งใช่ไหม แต่ A สัมประสิทธิ์เปลี่ยนไหม เปลี่ยน A กลับข้างไหม ไม่กลับ A ยังคงอยู่ฝั่งไหน A ตั้งต้นอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย มาสมการรวมก็อยู่ฝั่งไหน แสดงว่าสมการตรงนี้กลับไหม สมการหนึ่งกลับไหม ไม่กลับ ถูกไหม สมการหนึ่งไม่กลับ แล้ว แล้ว นะครับเนาะ สัมประสิทธิ์ A เปลี่ยนปะ เปลี่ยนจากอะไร หนึ่งเป็นสอง แสดงว่าต้องมีการเอาอะไร เอาอะไรคูณเข้าไป เอาสองคูณเลย เอาสองคูณสมการที่หนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นค่า k เลยเป็น เค หนึ่งกำลังอะไรครับกำลังสองถูกไหม เค หนึ่งกำลังสองถูกไหมอ่าจากนั้นมาดูว่าไอ้เจ้าตัวสมการสองเนี่ยมันถูกเอามาทำอะไร ทุกคนเห็นไหม x พี่ก็ดู x เลยเห็นปะ x เจอในสมการไหน สมการสองถูกไหม แล้ว x อยู่ฝั่งไหนในสมการสอง x อยู่ฝั่งซ้ายถูกไหม ในสมการรวม x ก็อยู่ฝั่งอะไร ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาสมการรวม x ก็อยู่ฝั่งซ้ายสัมประสิทธิ์เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนแสดงว่าสมการสองไม่ทำอะไรกับมันเลย ค่า k ก็เป็นเท่าเดิมถูกไหมความหมายก็คือว่า ข้อนี้เนี่ยเขาเอาอะไรเขาเอาสองคูณสมการถูกไหม ที่หนึ่ง ใช่ป่ะ มันก็ได้สอง c บวกสอง d อันนี้ก็ค่า k หนึ่งกลายเป็นยกกำลังเท่าไหร่ยกกำลังสอง ถูกไหมอ่ะคราวนี้นะครับจากนั้น เขาก็มารวมกับสมการอะไรรวมกับสมการที่สอง อันนี้ก็เป็น k นะครับ k สอง เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมครับว่า เรารวมสมการเนี่ยก็ได้เป็นนะครับ สอง เอ สอง บี บวก x ได้ไปแล้วครับ สอง C บวก สอง D บวกด้วยครับ Y บวก Z เพราะฉะนั้นค่า K ก็คือเอาแต่ละสมการย่อยทำไม มาคูณกันนั่นเองนะ เดี๋ยวพี่ทำข้อสามให้ดูอีกข้อนะแป๊บนึงนะ ข้อสามเออข้อสามพวกเราทำเองดีกว่า เพราะว่าทำสองข้อตรงนี้น่าจะ ไกด์ให้เราได้บ้างละนะครับ อ่าเรามาดูข้อสามครับมาเฉลยนะ ข้อสามเขามีสองสมการมาให้และมีสมการตัวนี้ นะครับ มาเนาะคราวนี้ดู A นะครับ ดู A นะ A เจอในสมการไหน นะครับ ทุกคนครับการ เลือกสารการเลือกสารมาพิจารณาเนี่ยควรเป็นสารที่พบได้ในสมการใดสมการหนึ่งเท่านั้นนะครับ ควรเป็นสารที่พบได้ในสมการใดสมการหนึ่งเท่านั้น ถ้าสารมันซ้ำกัน ถ้าสารมันซ้ำกันพวกเราเปลี่ยนสารเลยนะครับเนาะสารมันซ้ำกันเช่น ถ้าสมมุติว่าเห็นไหมคำว่าสารซ้ำกันหมายความว่าไง ถ้าสมการตรงนี้ทั้งหนึ่งทั้งสองมี W เงี้ย พวกเราไม่ต้องพิจารณา W นะ หาตัวอื่นนะครับ ที่มันไม่ซ้ำกันในแต่ละสมการนะครับ เอามาพิจารณาเนาะ อย่างเช่นตรงเนี้ยพี่ ดู A เห็นไหม A ก็พบได้แค่สมการไหน สมการสองเท่านั้นถูกไหม อ่ะคราวนี้ค่า K ตรงนี้ สมการสองเป็นไง A อยู่ฝั่งไหน A อยู่ฝั่งซ้ายถูกไหม A อยู่ฝั่งซ้าย สมการรวม A อยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายเหมือนกัน แสดงว่า มันมีการกลับสมการไหม ไม่มีถูกไหม แล้วสัมประสิทธิ์ A เปลี่ยนแล้วเปล่า สัมประสิทธิ์ A ยังคงเป็นอะไรหนึ่งเท่าเดิมถูกไหมก็แสดงว่าสมการสองเนี่ยไม่มีการอะไร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะไม่มีการกลับสมการไม่มีการคูณตัวเลขใดเข้าไปนะครับนะ B ไม่ต้องดูละเพราะ B มันอยู่ในตัวเดียวกับ A ถูกไหม อ่ะคราวนี้ N เออ N เห็นไหมคราวนี้พี่ดู N บ้าง N เห็นปะอ่ะ N N พบได้ในสมการไหน N พบได้ในสมการไหน สมการหนึ่งถูกไหม แต่ในสมการหนึ่งเป็นไง แต่สมการหนึ่งเป็นไง N อยู่ฝั่งไหน N อยู่ฝั่งขวา สมการที่สอง N อยู่ฝั่งไหน ไม่ใช่สมการที่สอง สมการรวม N อยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย จากเดิมอยู่ฝั่งขวาแล้วมาดูฝั่งซ้ายแสดงว่าเป็นไง มีการกลับอะไร กลับสมการถูกไหม แสดงว่าหนึ่งส่วน เค หนึ่งอ่ะคราวนี้มาเช็คสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์จากเดิมมันเท่าไหร่หก หกกลายเป็นสามแสดงว่ามันถูกคูณด้วยอะไร หนึ่งส่วนเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองถูกไหม ใช่ป่ะหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ว่าค่า k ตัวนี้ก็คือ k สองหารด้วยละครับ square root k หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ square root k หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมเราไม่ต้องดูเลยนะครับ อ่ะเผื่อใครงงเนาะมันมาได้ยังไงครับนะ มันมาจากการที่เรากลับสมการแรกถูกไหมเอาหนึ่งส่วนสองคูณอะไร คูณสมการที่หนึ่งอันนี้คือสมการที่หนึ่ง ที่สองถูกไหม นะครับนะ แล้วกลับ นะครับเอาหนึ่งคูณสมการ หนึ่งส่วนสองคูณสมการหนึ่งแล้วกลับหนูก็ได้ไปแล้วครับ สอง w ใช่ป่ะบวกเลยครับ สาม n ถูกไหม ได้เป็น สอง p บวกอะไรครับบวก j ถูกไหมส่วนสมการที่สองเป็นไงไม่ต้องทำอะไรมันเลยก็คือเอา b a บวกอะไร สอง b ได้ไปแล้วครับ หนูรวมสมการเข้าด้วยกัน หนูรวมสมการเข้าด้วยกันครับเนาะหนูก็จะเห็นว่า ตัดเห็นไหม อันนี้ก็เป็น a บวกเลยครับ สอง b บวก สาม n ได้เป็น สอง p บวกเลยครับบวก j เห็นไหม นะครับ ข้อสี่ต่อเลยนะไม่ยากนะข้อสี่ต่อเลยนะครับเนาะวันนี้เราจะทำโจทย์หมดเลยนะครับ โอเคเนาะ โอ้ข้อสี่ยิ่งง่ายเลยเด็ก ข้อสี่นะ ข้อสี่ มีการกำหนดสมการเนาะนะครับ สามสามสมการแต่เขาถามหาค่า k อะไร k สาม ความหมายก็คือว่าไอ้ตัว k สามตรงเนี้ยสมการที่สามต้องเกิดจากการกระทำอะไร การกระทำของสมการไหน สมการที่ หนึ่งกับสองถูกไหมใช่ป่ะ นะมาดูก่อนเลยนะครับตรงนี้เด็กๆอ่ะเราหา เค สาม เขียนไว้ก่อนเลย เค สาม เช็คเลย A อยู่ในสมการไหนบ้าง A ตรงนี้พบในสมการไหน สมการหนึ่งเท่านั้นถูกไหม A กลับข้างไหม A ในสมการรวมอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย สมการย่อยก็คือสมการที่หนึ่งก็อยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย แสดงว่าสมการหนึ่งกลับไหม ไม่กลับ ถูกไหม แต่สัมประสิทธิ์มันเป็นหนึ่งส่วนสองแสดงว่าเรามีการเอาตัวเลขคูณเข้าไปไหน คูณเข้าไปในสมการที่หนึ่งก็คือเอาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปถูกไหม คราวนี้หนูไม่ต้องดู B ละ เพราะ B มันอยู่ใน A ละ เราเช็ค A เสร็จแล้วนะ ก็เหมือนกับเช็ค B ไปในตัวนะครับเนาะ ต่อไป Y โอ้ นี่ไงได้ Y เจอในไหน Y เจอ Y เจอในสมการสองเห็นไหม Y สัมประสิทธิ์เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน แต่สมการรวม y อยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้าย สมการย่อย y อยู่ฝั่งขวา แสดงว่ามันต้องมีการอะไรกลับอะไร กลับสมการอันที่สองถูกไหมเพราะค่า k ก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ square root k หนึ่งส่วนด้วย k สองครับนะ ความหมายก็คือเอาอะไรครับหนึ่งส่วนสองคูณแล้วครับ คูณสมการหนึ่งถูกไหมนี่เป็นสมการหนึ่งสมการสองนะ มันก็จะกลายเป็นแล้วครับหนึ่งส่วนสอง a เห็นไหมบวกด้วย b ได้เป็น c บวกเลยครับสอง d อันนี้ก็จะเป็น k หนึ่งยกกำลัง r square root k หนึ่งเนาะยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับเนาะขณะที่สมการที่สองกลับ กลับสมการสองก็ได้ไปแล้วครับ y นะ ได้ไปแล้วครับ x บวกแล้วครับ สี่ c อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนครับ k อะไร k สองอ่ะเด็กๆดูนะ อ่ะคราวนี้หนูๆก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสอง a บวกนะครับ b บวก y เห็นไหมได้เป็นคราวนี้เด็กๆเห็นไหมครับ c ตรงนี้กับตรงนี้มันรวมกันได้ มันอยู่ฝั่งเดียวกันถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ห้า c สอง d แล้วบวกอะไรบวก x เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นค่า k ก็ตามนี้เลยนะ ไม่ยากนะครับนะต่อไปข้อห้าลองทำข้อห้าดูทำข้อห้าดูนะ ไม่ยากนะครับ